ถ้าเกิดว่าทำเพื่อนักศึกษาแพทย์ท้อง จะทำยังไง อันนี้มันก็น่าจะเป็นคำถามความคิดผมนะ สวัสดีครับ ผมนายกันพงษ์เชื้อเมืองแสน ชื่อเล่นชื่อจ่ายครับผม ก็วันที่ผมไปสอบสัมภาษณ์มาผมก็บอกเลยว่าเออผมตื่นเต้นมาก ผมก็ไปตั้งแต่ประมาณเที่ยงไปเตรียมตัวขึ้นไปนั่งรอ แล้วก็ไปทำใจให้สงบ แล้วก็นั่งบรีฟคำถามที่แบบว่าคิดว่าเขาน่าจะถามมานะครับ ไอตอนที่เข้าไปสัมภาษณ์นะครับ เราก็จะมีจะมาถึงในส่วนของการจับฉลากนะครับ เขาจะมีให้ทั้งหมดสองซอง โดยซองแรกจะเป็นคำถามทั่วไปเลย ของผมก็คือเขาถามว่าทำไมเราต้องรับคุณ
ทำไมเราต้องรับคุณ
ผมก็ตอบแบบว่าความเป็นคนดีตอบไป พูดให้เขาบอกว่าเห็นถึงความตั้งใจที่เราแบบอยากเข้าไปเรียนจริงๆอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนคำถามที่สองอันนี้จะแบบว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายเขาเขาจะถามว่าถ้าเกิดว่าทำเพื่อนักศึกษาแพทย์ท้องจะทำยังไง อันนี้มันก็น่าจะเป็นคำถามความคิดผมนะผมว่าเป็นคำถามปลายเปิด เราสามารถตอบได้ได้ทางบอกว่าจะเก็บไว้หรือว่าจะเอาออกก็ แต่เราต้องหาเหตุผลมา support คำตอบของเราให้ได้นะครับ ก็สัมภาษณ์ก็ประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะทำได้ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจคณะแพทย์ทันตะหรือว่าเภสัชของม.รังสิตนะครับ ก็ผมแนะนำให้มาเรียนที่นี่ที่ MST MED นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ช่วยหลาย ๆ อย่างทำให้ผมแบบไม่ตื่นเต้นมากเวลาไปสัมภาษณ์ แล้วก็ช่วยเรื่องของความรู้ทั่วไปซึ่งแบบบางอันที่ผมไม่รู้เลยตอนก่อนมาเรียน ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ครับผม